นะครับ อันนี้หน้ายิ้มนะครับ หน้ายิ้ม อันนี้ หน้าตุ๋ย นี่ก็ หน้ายิ้ม ถ่ายรูปดีค่ะ ปั๊บ อ่ะ นี่นะบึ้ง นี่ยิ้มหน่อยๆนี่ยิ้มอ่ะถือว่ายิ้มนี่ยิ้มอืม เงาแวบเลยครับโอ้โหน้องแบบว่า เงาไม่เกรงใจเพื่อนบ้านเลยนะครับดูดิครับ เงาไม่เกรงใจใครเลย อันนี้เมื่อคืนยังไม่ได้ ตามันยังไม่ได้เงาขนาดนี้นะครับปัดครับปัดเสริมสวยหน่อยเสริมสวยหน่อย